โอ้
อยู่อยู่หม้องไหนก่อน
อยู่บ้านแหละ โอ้ที่ไหนเนี่ย จะพาข่อยไปไส
ขอบฟ้า
ไปยายติงพาเขาไป ป่าเขาดงโอ้ยมันบ่มีหลายทางเด้อ ค่อยๆขี่เด้อ ทางดีๆพี่มันก็บ่พาไปเดะ เรามักทางชนบทแบบนี้ มันจั่งตื่นเต้น โอ้เขาเจ้าหากะปูบ่ ยายหาอิหยังน้อยาย เด็กน้อย
พาหลานมาเล่นมาเอา
เด็กน้อยก็เล่นว่าวอุ้ยบรรยากาศบ้านเราดีแรงลมเย็น เล่นว่าวบ่บักหล้า เอ้า ค่อยไปค่อยไป อุ้ยลมพัดเย็น เย็นส่วยๆพู้นก็เถียงนาน้อยพี่น้อง เถียงนาน้อยนั่นน่ะสิเพบ่เพแหละ <laughs> บ่เพดอกเนาะ ลมพัดเป็นตาเพคือหยัง <laughs> เถียงนาน้อย โอ้ทาง เดี๋ยวนี้ทางมานากะรถใหญ่มาสำบาย รถใหญ่มาสำบายล่ะเบิ่งติล่ะ แต่ว่าก็สวนทางกันบ่ได้ต้องค่อยค่อยไป หน้าฝนนี่บ่ต้องถาม ถ้าหน้าฝนนี่ ถนนบ่ได้เป็นสภาพนี้ โอ้ยเบิ่งติล่ะ ลาดยางส่ำนี้ก็ลาดเนาะ แทนที่สิลาดมาเบิด สงสัยงบประมาณเบิดส่ำนั้น โอ้ทางมานาเขาเจ้า ตอนนี้ก็ เป็นถนนคอนกรีตล่ะขี่สำบายแหน่นิดหนึ่ง ทางพู้นเพิ่นก็นี่ เพิ่นคือไถไว้แท้น้อ ไถกลบดินบ่ กลบเฟืองไว้ ฤดูกาลทำนาทางพู้นเพิ่นก็เฮ็ด เหมือนกับว่า เผาถ่านนั่นน่ะ เตรียมไว้เผาถ่าน โอ้บรรยากาศบ้านเราดีดีเดะพี่น้อง พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้น อากาศเย็น บ่ถึงกับหนาวเย็นเย็นลมพัด แต่ก็เย็นนั่นแหละ บ่หนาวส่ำซุปี
ศูนย์การเรียนรู้เกษตรพอเพียง
เออ อันนี้เป็นศูนย์การเกษตรพอเพียง ของ
โรงเรียนประสิทธิ์
โรงเรียนประสิทธิ์
อันนี้เศรษฐกิจพอเพียง
เป็นศูนย์การเรียนนอกห้องเรียนจั่งซี้นะ ประมาณจั่งซี้แหละ โอ้โฮ ในแต่ละเส้นทางที่เราไป จริงจริง แค่เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานี่ก็เป็นคอนเทนต์ได้เบิดเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวสร้างกันเด้อพี่น้องสะสมไปเรื่อยเรื่อย เราบ่รู้ดอกว่า เอ ไอ มันสิดันคลิปใดให้เรา ถ้า เอ ไอ บ่ดันเราก็ดันเจ้าของเองนี่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิฮอดถนนใหญ่ละเด้อ สิฮอดถนนใหญ่ละ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำฝนนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ